เออ ตอนนี้ยัง ยังมาบวชบ่บวชบ่
พี่
เหลืออีกสองโหลด
อีกสอง
พี่ นั่นเด้อหัวเสียป่ะน่ะ จมตีน
หยัง
ก็ที่นี่ก็เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะนะ
ดำเลย
มาสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมก็ต้อง ถมไปเรื่อยๆอืม แต่บรรยากาศดีติดเขื่อน
อ๋อ
สิรินธรเขื่อนปากมูล
ไกลมาที่น่ะ
ไปแม่ไปหาซอยมันกันไก่ ไปบักลาพี่ไปเอากันไก่มาแน่
มึงแกอยู่เมืองนั้นนะมึงอยู่ตัวน่ะ
เลิกกินอ่ะ
ไปแม่เพชรมันบ่ฮู้เรื่องเนี่ยมันเป็นบาปบอก
งานครับ
อย่าเฮ็ดอันนั้นหลวงพี่แตกเด้อ
เป็ด
อืม
เสียหลวง
ของประดับตกแต่ง กินได้พร้อมเลยนะผัก อืม ผักสวนครัว อืม
มองหานี่เพิ่งคุดเด้อสิกระโดดลง กลาง
เห็นน้องพีแล้วคุณต้องไปโดด โดดลงไปไงเลย
เป็นไงอยู่ที่สูง
ไปแม่พี่มาแม่ ไปเฮ็ดหยังเป็นของเขา
สนุก
ไปเฮ็ดหยังเป็น
ไม่น้องพีพี่
เฮ็ดหยังก็บ่เป็น
น่าสนุกนะเนี่ย
ตายสิไปหาเหตุการณ์เฮ็ดงานได้อยู่บ่นี่
เย็นนำได้ทุกที
คุณจะไปปิดประตูฟังผมปะ
ปิดประตูเป็น ไผว่าเฮ็ดหยังบ่เป็นปิดประตูก็เป็น
อีกบ่เป็นอีก เหี่ยวก็เหี่ยวใส่ผ้า
น้องพี
ใส่ผ้าก็บ่เป็น
น้องพี
หิวเป็นบ่
ยีใช่บอล
น้องพี น้องพี
<laughs> เออมันซักผ้าเก็บผ้าแล้วเด้เนาะ
น้องพี่โจครับ
แบบมิ้น
จะวงเรื่องของพี่
เออขี่ห้องน้ำมีคือบ่ไปขี่หรือไปขี่ใส่สบงให้หยัง
ป้ายางดอก
แม่นุพี่
เออ
เออ
ผมบอกว่าสิเส้นว่าไงแล้วว่าสมองสุด
มิ้นมิ้น ย่ำย่ำ
ไผนอนกับเรา
เฮ้ยไป
ไม่ไหว
อ๋อนอนเดียวนอนเดียว
ย่ำย่ำกับบักกับบักผู้ผาสี
บักเหี่ยว
เออ นี่น่าจะสาวอยู่ ส่งเด็กมาหาถึงกล้วยอะ
อืม
โอ้ยที่คึกคืนกันตอนดึกนี่แม่นบ่
เอาไกลมาแม่
แม่
โอ้ปวด
นี่นี่ว่ะ
อึนี่เอง
ไปเอากรรไกรมีดมาแหน่
ใช่ครับ
อยู่ไสก็ไปเอามาเจ้าเห็นอยู่ไสก็ไปเอามากรรไกรน่ะ
ผม
ไปแลน บ่ฮู้หยังขี้คร้านไปก็ว่าขี้คร้านไปแหน่
เอ้าอันนี้
ไปหามาบ่ต้องมีอันนี้อันนั้น
อันนี้บ่ฮู้จริงๆผมเข้าห้องน้ำก่อน
ไปหามา อ่า
เขียนตัวแย่
พี่ยะ ไม่ก้นหินเลย ที่มันไปเลย
ตู้ขี้บ่เป็น ถ้าบ่เป็นแต่หาว่าเป็นบ่
ทีนี้ทีจะจะด้วย จะถามว่าว่าไม่หยัง มันเพื่ออะไร โอ้โห
เอาเป็นหยังคือบ่
ถามถามว่าว่าโอ้โห ไหนว่าผมว่า
พูนกว่ามันจะไป
โอ้ ได้มาแล้ว
ว่าเอามันอีกก้อน เอามันอีกก้อนนี่ว่า
เอาเขา
สามเณรภูผา
กันไกลปกตินี่นะ
นิ้วพี่เอาเขา
เออก็ควักบอกเราที่ล่ะ
ได้ตีมา
ก็โยนขึ้นไปแล้วก็จับเอาโยนขึ้นไปเป็นอยู่บ่
มานี่มา
โยนจั่งใดก็บาดมือแหล้วเนาะ
ของแท้
สบายตาทำไมของเรา
เออโบก
เต็มตัวเป็นโนซา
เดินไปนำจ้ะ
มาอีกแล้ว
ชวนชม
เท่เลย
อืม
เอาเก็บขึ้นไปเก็บไปเดี๋ยวเราไว้ใช้งานต่อ
โน่เร็ว
เก็บคืนที่ลาพี่น้อง
ว่า น่ะว่านี่เด้
ไปเลย
ผู้บัญชาการอยู่ข้างบน
ถอยเข้ามา เอ๊
โอ้ ควันดำ
เฮ้ยมันจีแตกหากันที่บ่
สามท่อ
ยังครับ